ถ้าพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมก็อาจจะมีภาพความประทับใจเกี่ยวกับกรุงเทพที่แตกต่างกันออกไป และขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ และถ้าไปถามนักเรียนนักศึกษาก็คงจะมีมุมมองเกี่ยวกับกรุงเทพในมุมมองของพวกเขาเองค่ะ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดได้จัดนิทรรศการภาพถ่าย เพื่อให้นักเรียนได้นำเสนอภาพถ่ายของพวกเขา ซึ่งสะท้อนภาพชีวิตในกรุงเทพตามมุมมองของพวกเขาค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
กรุงเทพมหานคร เมืองอันดับ สิบสี่ ของโลกที่มีตึกระฟ้ามากที่สุด เมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมามากเป็นอันดับหนึ่งของโลก มีประชากรมากกว่า สิบ ล้านคน เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของไทย ขณะเดียวกันก็มีปัญหาที่หลายเมืองใหญ่ทั่วโลกต้องเผชิญ ทั้งผลกระทบสิ่งแวดล้อม มลพิษ การจราจรและอาชญากรรม นักศึกษา สิบแปด คน สิบ สัญชาติ จากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด นำเสนอกรุงเทพมหานครในมุมมองของพวกเขา ผ่านภาพถ่ายหัวข้อ MAHANAKHON Corners ความสวยงามของวัดวาอาราม เป็นมุมมองที่
It's like a really industrial city, you know.
นักศึกษาชาวรัสเซียเลือกมานำเสนอ
It's like I come from Moscow, do the exhibition.
เพราะแตกต่างจากกรุงมอสโก
So
บ้านเกิดของเขา
I just really like uh, the Thai culture. I like uh, uh, the, the Thai history, you know. Uh, it's really different from where I come from. And, uh, you know, the views here different, the, the nature here, the climate. And it's just really, really, you know, um, really unusual for me to, to see this. And, uh, yeah, I really, I really enjoy doing this project.
นอกจากความเป็นเมืองท่องเที่ยว กรุงเทพมหานครยังเป็นเมืองหลวงที่มีความหลากหลายและเหลื่อมล้ำ โจนี่บุรีขันธ์นำเสนอปัญหาของชาวบ้านริมทางรถไฟเขตพญาไทที่เผชิญกับการขอคืนพื้นที่เพื่อโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่
ภาพเนี้ยที่มันจะเป็นแบบตัวที่ถ่ายทอดได้ดีที่สุดคือ เราจะเห็นรางรถไฟ และเห็นการใช้ชีวิตของผู้คนที่นั่น และรวมถึงเห็นขยะและสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ ดังนั้นมันเหมือนเป็นสองแง่มุมว่าสรุปแล้วอ่ะที่เขาถูกขับไล่อ่ะเป็นเพราะว่าเอ่อความอันตรายหรือเปล่า หรือว่าความสะอาดสำหรับเขตพญาไทในแบบว่าทางรถไฟ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือคนเหล่านี้เขาไม่มีที่จะไปในปัจจุบัน เขาไม่มีที่จะอยู่ ดังนั้นเราควรเห็นใจเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบสิ่งที่ให้คนดูเป็นคนตัดสินเองว่าคุณคิดยังไงกับเซตภาพนี้ เพราะว่าเราเป็นแบบช่างภาพค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินอยู่แล้วว่าอันไหนถูกหรือผิด
เจอราไมอาร์พิกซ์เล่นักศึกษาไทยอเมริกัน เลือกที่จะนำเสนอภาพที่เขาใช้ชื่อว่าชีวิตบนทางตัน แต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความหลากหลายของผู้คน
However, this road that I uh, photographed, this collection, was a dead-end road. And at the end of the road, I found some parking where I parked and I just walked one end to the other, and I took these all these photographs. And I really enjoyed the diversity in this place. That's why I'm saying like life on the dead end, it's, it's very vibrant, full of life, even though it's dead end. Um, you have the transportation company has their buses parked there waiting for deployment, um, a lot of taxis and many street food vendors. It's just full of variety in life.
On Corners, our very first big photography exhibition twenty twenty-two for making it here.
ท่ามกลาง การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสื่อในยุคดิจิทัล สิทธิเสรีภาพสื่อถูกจำกัดมากขึ้นในหลายประเทศ ไปจนถึงความเชื่อมั่นของบทบาทสื่อที่ลดลง ช่างภาพข่าวมืออาชีพ มองบทบาทของช่างภาพข่าวและความท้าทายในอนาคต
So as a result, yes, I mean, of course, we live in an age when the press is less and less trusted. Um, you know, you have, because people have access also to social media, they're free to say whatever they want. They're free to jump on journalists, criticize them. Um, you know, we, we just, we live in an age that's not conducive to trust in the press. And yes, it's becoming more difficult. Um, I think Thailand in general is not super difficult to work in. Obviously, there are certain issues that we have to be aware of, um, but that overall it's fairly easy.
ขณะที่นักศึกษาด้านวารสารศาสตร์ มองอนาคตสื่อมวลชนในมุมที่ต่างกันไป บางส่วนมองว่าสื่อในฐานะบทบาทของมืออาชีพยังคงมีความจำเป็น ขณะที่บางส่วนมองว่าบริบทสื่อกำลังเปลี่ยนไปอย่างมาก และไม่ได้ถูกจำกัดด้วยปริญญาหรือการเรียนเฉพาะทางอีกต่อไป ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน